You pretend to listen. You pretend
สายหวานสายออฟฟิศผ่อนสบายสบายต้องคันนี้นะคะกับ Honda City ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ออโต้เบนซินนะคะ เรามาดูตัวรถกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ คันนี้กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นของตัวใหม่แล้วเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกล่างให้ แม็กยาง สิบห้า นะคะ เบิกใหม่ทั้งยางทั้งแม็กแต่งซิ่งมาให้เลย ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ อยู่ที่แก้มซ้าย มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สอง จุดนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ยังมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ อยู่ด้านท้ายโอเคมาดูด้านในกันเลยนะคะทีนี้ในส่วนของภายในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ ตัวเบาะจะเป็นกำมะหยี่สีเทานะคะ เครื่องเสียงดีแอร์เย็นนะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็ก แล้วก็ ยู เอส บี มาให้ อันนี้ไมล์แสนต้นๆนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าค่ะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะมาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตรงนี้กระโปรงหน้าของเรายังเดิมอยู่น็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะคะเพลทเดิมฝาเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ออโต้บอกเลยว่า ตัวนี้ค่ะขับดีอัตราเร่งดีเข้าโค้งดีนะคะ สาวๆออฟฟิศ ที่มีเงินเดือนนะคะ อยู่ที่ หมื่นสองพัน ก็ออกรถได้ค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน นะคะสนใจดูรถก่อนได้ค่ะที่เต็นท์นอกหาดใหญ่ ติดต่อเซลโบ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง นะคะ ขอบคุณค่ะ